ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การลงปลูกข้าวในช่วงเดือนเมษายนนะครับ หรือช่วงที่ใกล้จะเข้าฤดูฝนนะครับ ก็คือการเตรียมแปลง ที่จะเข้าฤดูฝนนะครับ ซึ่งเกษตรกรผู้ทำนาหลายคนก็เตรียมตัวเพื่อจะปลูกข้าวในช่วงนี้นะครับ บางคนก็อาจจะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะปลูกพันธุ์ไหนดีนะครับ ก็อันนี้ก็มีคำแนะนำ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจ สำหรับเกษตรกรที่ทำนาในเขตน้ำฝนนะครับ ก็คืออาศัยน้ำฝนอย่างเดียวในการทำนาปีไม่มีคลองชลประทานนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ในเขตของชลประทาน พันธุ์ข้าวที่ใช้ก็ควรมีความต้านทานต่อ ความแห้งแล้งนะครับ หรือ การทิ้งช่วงของฝนได้ดีนะครับ พันธุ์ข้าวที่ ควรใช้ก็คือเป็นพวกพันธุ์ข้าวไวแสงนะครับ ก็คือเป็นข้าวนาปี อย่างพวกข้าวหอมมะลิ105กข15กข27นะครับ ข้าวตาแห้งข้าวเหลืองใหญ่เหลืองปะทิว นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าว ไวแสงก็คือข้าวนาปีนะครับ หรือถ้าเป็น ในที่ลุ่มมีน้ำขังที่อยู่ในระดับน้ำสูงถึง 50 ถึง 1 เมตรนะครับ 50 เซนถึง 100 เซนนะครับ ก็ให้ใช้พันธุ์ข้าวที่ ขึ้นน้ำก็ได้แก่พวกข้าวปิ่นแก้ว 56 พันธุ์พายงาม นะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนเกษตรกรที่ทำนาในเขตชลประทานนะครับ ก็คือ มีแหล่งน้ำตลอดปีทำนาสามารถการทำนาก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปี ก็ทำได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปรังนะครับ ปัญหาการแข่งขันการขาดแคลนน้ำ ถ้าฝนทิ้งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วง พันธุ์ข้าวที่ปลูกก็ควรเป็นพันธุ์ข้าวที่ ไม่ไวแสงนะครับ ในเขตชลประทานนี่ ก็ได้เปรียบนะครับทำได้นาปีนาปัง ก็มีข้อมูลที่จะให้ใช้พันธุ์ข้าวไหนก็มี ซึ่งการใช้พันธุ์ข้าว ก็คือเป็นพวกข้าวไม่ไวแสง ซึ่งตอบสนองต่อปุ๋ยเคมีแล้วก็สามารถให้ผลผลิตสูง กว่าพันธุ์ข้าวไวแสงนะครับที่ปลูกในเขตน้ำฝน นะครับ แต่เกษตรกรอาจจะปลูกพันธุ์ไวแสงที่เป็นข้าวคุณภาพดี หรือเป็นที่นิยมของตลาดได้ก็อย่างพวกข้าวหอมมะลินะครับ ส่วนเป็นข้าวนาปลังก็ได้แก่พวกข้าวกขต่างๆ เช่นกข1กข3กข5กข7แต่ช่วงหลังๆนี้ก็มีพวกกข85กข61กข41กข57นะครับที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ก็คือสรุปนะครับ การทำนาในช่วงเมษา การปลูกข้าวในช่วงนี้ก็สามารถทำได้ ทุกพันธุ์นะครับ เพราะว่าช่วงเมษาก็ จะอากาศร้อนการเตรียมดินเตรียมแปลง ก็จะพอดีนะครับ ทีนี้ ปกติของฤดูฝนมันก็จะเข้าช่วงประมาณพฤษภาหรือประมาณกลางเดือนก็แล้วแต่นะครับ บวกลบก็อาจจะไม่กี่อาทิตย์กี่วัน ก็คือมันจะเข้าฝนอยู่แล้วก็เหมาะสำหรับ ทุกพันธุ์นะครับที่จะปลูกในช่วงเมษา ก็คือมันจะเข้าฝนพอดี จะไม่เจออากาศร้อนแล้วก็ไม่เจออากาศหนาวนะครับ แต่สิ่งที่กังวลก็คือ ปีนี้ก็เป็น ก็เรียกว่าฝนจะทิ้งช่วงก็คือปรากฏการณ์เอลโดนะครับคือฝนจะทิ้งช่วง ระยะ ของปลายฝนนะครับอาจจะมีฝนทิ้งช่วง ถ้าเป็น อาศัยที่พวกชาวนาที่อาศัยทำนาในเขตน้ำฝนหรือต้องการ พึ่งพาน้ำฝนก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าในเขตชลประทานนี่ถ้ามี แหล่งน้ำก็อาจจะได้เปรียบ นะครับอันนี้ก็เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ปีนี้ <coughs> คาดว่าฝนจะทิ้งช่วงแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วก็ เป็นปรากฏการณ์ลานิญาก็คือจะเป็นฝน มีฝนตกหนักนะครับ ปีนี้ก็เข้ามาปรากฏการณ์เอลนิโยก็คือฝนทิ้งช่วงนะครับ ขอให้เพื่อนเกษตรกรเตรียมตัวรับภัยแล้ง สำหรับพันธุ์ข้าวก็ อย่างที่กล่าวไปแล้วครับ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ